โอเคครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับอยู่กับผมเด็กชายพิรพัฒน์พิมพ์เพ็งมหนึ่งทับสองโรงเรียนขุนไกรพิทยาคม วันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องการเจริญเติบโตของพืชนะครับ ซึ่งพืชที่ครูให้มามีทั้งหมด สี่ ชนิดและมีระยะเวลาการศึกษาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ซึ่งวัสดุที่ครูให้ผมใช้ปลูก มีแก้วน้ำสองใบ แต่พืชที่ครูให้มามี สี่ ชนิดนะครับ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยการใช้หาวัสดุที่คล้ายกันมาปลูกแทนนะครับ ซึ่งพืชที่ครูให้ผมมาก็จะมีต้นหอม ถั่วเขียว ข้าว ผักบุ้งนะครับ การศึกษาครั้งนี้เราก็สามารถดูตัวแปรได้ว่าตัวแปรต้นคือพืชที่เราใช้ปลูก ตัวแปรตามคือการเจริญเติบโตของพืช เช่นลำต้นที่สูงขึ้น ตัวแปรควบคุมก็คือดินน้ำแสงแดดที่พืชได้รับ หลังจากปลูกพืชไปได้เจ็ดวันเราก็จะสังเกตได้ว่าพืชที่มีการงอกรากเป็นอันดับแรกก็คือต้นหอม อันดับที่สองคือถั่วเขียว อันดับที่สามคือผักบุ้ง ส่วนอันดับที่สี่คือข้าวนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด วัน เราก็จะพบได้ว่า พืชนั้นได้มีการเปลี่ยนสี เปลี่ยนสีจากสีเขียวอ่อนเป็นสีเขียวเข้ม จากลำต้นที่ต่ำเมื่อ เจ็ด วันกลายเป็นต้นที่สูง เมื่อเวลาผ่านไป ยี่สิบเอ็ด วันนะครับ ต้นพืชของเราก็จะสูงครับ พืชที่เจริญเติบโตได้ดี ก็คือต้นหอม อันดับที่สองคือข้าว อันดับที่สามคือถั่วเขียว และอันดับที่สี่คือผักบุ้งนะครับ ผมได้ทำการวัดแล้วนะครับ ว่าพืชแต่ละต้นมีความยาวเท่าไหร่บ้าง ซึ่งต้นหอมยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร ถั่วเขียวยาว สิบห้า เซนติเมตร ผักบุ้งยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร และต้นข้าวสูง สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ
จากการศึกษาครั้งนี้เราก็จะจำแนกพืชได้สองประเภท คือ ใบเลี้ยงเดี่ยวกับใบเลี้ยงคู่ ซึ่งใบเลี้ยงเดี่ยวมีข้าวกับหอม ส่วนใบเลี้ยงคู่มีถั่วเขียวกับผักบุ้ง ซึ่งสังเกตจากรากและใบนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนน่าจะได้รู้แล้วนะครับว่าพืชที่ผมศึกษามีการเจริญเติบโตอย่างไรบ้าง ถ้าชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูนรินทร์ชนชาญกิจด้วยนะครับ ซึ่งคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปลูกพืชการตัดต่อวิดีโอต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ